โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีรอบที่สองนะครับผม สามมาดิคลิปนี้วันนี้ลงไปสามคลิปละโอเค ก็นะฮะมันมันท้าทายมันท้าทาย ไม่ยอมไม่ยอม บอกแล้วสัตว์แบนกูเดี๋ยวรู้เรื่องไอ้เหี้ย ไม่ฟังไม่ฟังครับผมมันไม่ฟัง มันไม่ฟังฮะสองตัวนะไอตัวแรกยุยง ไอตัวที่สอง เสือกเชื่อมันอีกเสือกทำตามนะครับผม เพราะฉะนั้นสองตัวนะฮะวันนี้เพิ่มอีกสองตัวไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมเดี๋ยวไอ้สองตัวนี้ท่าทางต้องจัดหนักนะฮะ ต้องท้ามันหนักๆนิดนึงท้ามันหนักนิดนึงนะฮะไอ้พวกนี้ เอาไว้ไม่ได้นะครับผม มันเอาไว้ไม่ได้นะครับ หลาไม่ท้าแม่มันมันเรียกร้องนะมันเรียกร้องเขาเรียกร้องเองโอ้มันช่วยไม่ได้ครับ ตอนแรกผมไม่ไม่ทำหรอกก็โถ ไอ้พวกนี้มันเรียกร้องครับมันเรียกร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก็นี่ฮะไอ้ตัวแรก เดี๋ยวตัวแรกนะฮะตัวแรกก็ชื่อว่านี่ฮะมิสเตอร์เคนเย่ ก็มิสเตอร์เคนนะครับท้าไอไอไอคนนี้ตัว ทำตามนะฮะ เดี๋ยวยุยงเดี๋ยวหายุยงก่อน เดี๋ยวมีทำตามกับยุยง รำคาญเว้ย เดี๋ยวหายุยงยุยงจะหายากหน่อยนะไอตัวนี้รู้สึกซับให้แล้วนะ ใช่ไหมเนี่ยโซเลน เนี่ยบอบละ อ่านี่ครับนี่ครับก็ซับให้ไปแล้วนี่นะไม่ไม่เห็น นี่อ่านี่มี skin เราด้วยมี skin เราด้วย คงไม่ไม่ต้องบอกเนาะว่าตัวไหน นี่ครับไอตัวยุยงครับยุยงแม่ไม่น่าเลยคุณนี่แบบ เหมือนจะเรียกร้องนะ <laughs> สุดท้ายกูก็ต้องรับจนได้นะฮะโอเคก็อันนี้ตัวยุยงนะครับ ก็โซเลนเกมเมอร์ทีวีนะครับแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ